ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มีนายกระพานผลเดียวครับผม ใส่เบ็ดครับผม ผมใส่เหยื่อเขียดเนาะ มีประมาณสักสามสิบถึงไม่รู้นี่ พานผลไม่รู้ครับใส่เหยื่ออะไรเดี๋ยวไปถามกันครับ ไงครับพาน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใส่เหยื่ออะไรครับผม
แมงกะชอนครับ
เดี๋ยว แมงกะชอน
ใช่นั่นข้านั่นกินน่ะเห็นไหมนั่น
ไหน
หยบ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 อยู่นั่น แมงกีซ้อนนั่นแหละครับผม
แมงกีซอนแมงกีซอนตายเนี่ย
อ่าใช่ใส่จมเลยครับ
เห็นใส่จมจม
นั่นน่ะข้านั่นแนบอยู่เห็นไหมนั่น
ผมกลัวจะเป็นปลาหมอเลยครับ
ก็นั่นน่ะเด็กครับผม
<laughs> อ่ะโอเค ผมเพิ่งมาครับยังไม่ได้ใส่จะคันเลยพานผลใส่จะเซ็ตแล้วครับผม
ไปไปดิ
ไปเดี๋ยวไปใส่ก่อนครับ นะพานผลว่า ดอดยอบยอบยอบดอกคันตรงนี้ โอ้กินไวพูด นี่ครับคันนี้
ดอดจะนานเลยเนี่ยนะ
โอ้มันเอาเหยื่อไปกินแล้ว
ก็ยังนึบนึบ
เอามันก็ยังยึบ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 อยู่ครับ ไปใส่ของผมดีกว่าครับเดี๋ยวจะไม่ทัน ครับใส่เรียบร้อยครับคันหนึ่ง อาจจะไม่ได้ใส่ดูให้มืดเนาะ มืดทุกคันครับผมเพราะว่า มาผมมาค่ำแล้วครับตะวันก็ตกดินแล้วตัวใส่ไม่ทัน นี่ครับโอ้เสียงปลาพูดตรง หลังบุ่มเลย ผมใส่ ยังไม่ทันได้ใส่ครับปิดไว้ผมใส่ขั้นแรกกำลังจะใส่ต่อครับผม ไป ใส่ครับไม่รอเลยลีลาเดี๋ยว จะค่ำ ครับมืดแล้วครับผม ใส่เบ็ดจะไม่หมดครับยังเหลือเลยครับนี่ เหลือประมาณสิบกว่าคันนี่แหละครับใส่เบ็ดไม่หมดครับ มืดแล้ว เหนื่อยขึ้นลงขึ้นลง <laughs> เหนื่อยครับ เดี๋ยวไปใส่ตรงนี้จะสี่ห้าคันครับผม พอมันสุดคลองเนาะ โอเค มืดมากเลยครับปลา ปลากินครับผม โอ้ โอ้ยมืดมองเห็นไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ตายแล้วตายแล้วมืดมืดมืดโอ้ยมองก็ไม่เห็น อ๋อทำไงอุ้ย ครับผม แป๊บนึงครับเดี๋ยว เอาปลาก่อนเนาะ ถอนถอน โอ้ โอ้ ใส่สวยครับผม เหยื่อเขียดครับผมได้เรื่องครับผม นี่ เออนี่ครับผม โอ้ แม่สุดยอดครับ มาแล้ว อาจจะไม่ชัดนิดนึงครับผมมันมืดเลยครับเดินกลับครับผม โอเคเก็บครับผม
เหยื่อไม่พอครับ
ครับผม เหยื่อผมมุดครับผม หาจับจักรีดครับจักรีดก็หลายหลายครับ
ก็ดีจังหลายเลยครับผมดูแรงแล้ววันหลังเดี๋ยวมาหาเหยื่อจะกะหรี่ไป
จักรีดครับ จักรีดจักรีดนี่ตัวหนึ่ง
ได้แล้ว
นี่ นี่ครับ หลายอยู่ครับผม จับพอได้ใส่ เบ็ดจักสิบตัวครับผม ไม่ยอมหนีอ่ะ
แต่เดี๋ยวก็สองทุ่มนะครับไป
โอ้
ครับผม
กระโดด
เดี๋ยวได้มาแล้วตัวหนึ่งเขาเขากับมือน่ะ
ไหนล่ะ หายแล้ว โอ้อยู่นี่
ผมอยากกินตามสูตรผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูครับยังไม่ได้ด้วย
นี่
อืมจักรีด
เดี๋ยวจับไปใส่เบ็ดครับผม
อืม จับบ่ได้
ก็ได้พอแล้วเลยครับผม ประมาณเกือบยี่สิบตัวครับผม นี่แป๊บจับแป๊บเดียวครับจักรีดหลายอยู่ครับ นี่ ผ่านผล สายไฟแล้วครับ
กินข้าวกัน
กินเขาครับผม ผมก็ห่อมาอยู่ดอกห่อกลับมาแต่เขาไม่มี
อ่านี่หอมมะเกลืออยู่
โอ้ยผมนั่นอยู่
สองชุดสองชุด
จักรีด
อ้าวเป็นจักรีดมกเลยนะ
จะไปมกเลยเดียว ก่อไฟเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ ครับมากินข้าวกันครับ ทางพานผลห่ออะไรมาฝากผมเนี่ย
เอ่อกะเพราเครื่องในไก่
โอ้โห เสียใจด้วยครับ
อ้าวอย่าบอกนะว่าไม่กินไก่
ไม่กินเครื่องในครับผม
เอาเหรอ
<laughs>
โอ้แย่อยู่งั้น
โอ้ ไม่เป็นไรครับผมมีมาอยู่
ไม่ดูไม่
ผมมีมาอยู่
อ้าวนี่ไม่กินเครื่องในไก่เอาไม่กินเครื่องในอะไรก็
ครับ ไม่กินเครื่องในสักอย่างครับ
อ๋อเครื่องในอะไรก็ตามไม่กิน
นี่ครับมะเขือขามเทศที่
อืม
นี่ นี่เกลียวครับ
โอ้โหเพียบเลยอะเพียบเลย
เกลียวเกลียวเกลียว เกลียวน้ำจิ้มอยู่เนี่ย
โอเคเพียบเลย แหม
กลัวอดตายครับงวดที่แล้วเกือบตายครับ
โอ้รอบนี้โอ้โห
งวดนี้ไม่ได้ดอก
ดู เกี๊ยว
มีเค้กแบบ
โอ้โห
สร้างพลังงานครับ เค้กกล้วยหอมครับนี่
เต็มมาเลย
นี่อันนี้ขนมปัง
เออ
ว้าดูอ่ะเอา
เอามา
มาเลยครับกินข้าวด้วยกันครับผม
แหมเด็กว่าจะมีไอกิน
ว้ายพอได้แล้วทุกคน
โอเคเอามาเกลืออยู่
นี่อันนี้
อืม
มันเปรี้ยวไหมฮะนี่มะนาวเปรี้ยวไหม
<chuckles>
มะนาวยังกับลูกสมด้วย <laughs> อย่างใหญ่แล้ว
โอ้กินข้าวค่ำกันครับผม ไปหาผึ้งมาเหนื่อยครับ
หาผึ่งมา เข้าบ้านก็ไปซื้อนี่แหละไปซื้อมา
อืม
นี่ก็เก็บมาจากหาผึ่งเนี่ยนี่ มะขามเทศนี่
มะเขือเทศ อ่า โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยมีทั้งผลไม้มีทั้งของหวาน
ครับ มากินด้วยกันครับ
อืม ผมก็ กินข้าวจักหน่อยก่อนสิได้อยู่ท้อง
เดี๋ยวผมกินมาแล้วแหละผมกินแล้วผมก็ออกมาไปเที่ยวมาสิ่งมาเองก็นึกว่า
อืม
ทางนี้จะไม่ห่อมาเนาะ ก็เลยจัดมาเลยแล้ว
เว้ย เข็ดแล้ว
เคล็ด ต่างคนต่างเคล็ดดีวันนี้เอ้ยกินไม่มีมดอ่ะ วันนี้สงสัยไม่มด
จะได้พรานไก่ไม่ว่างครับ
วางกันนะไถนาแล้วนี่กลางคืนไหม
<chuckles> ไถนาเหนื่อยตั่ว ลงไถนาทำนาแล้ว
ข้าวก็ไปกอกกีวัว
อืม
บ่ายก็ไปไถนา โอ้ยขยันตายแท้
<chuckles>
สู่กบก็ผลไม่ได้เนาะ
อืม
มีแต่แนววาง
ขยันหากิน
เพราะฉะนั้นหากิน
อืม
ก็พอได้ครับก็ ไปปุ๊บก็ได้ขั้นน้ำผึ้งขายใส่
อืม
นั่นเนาะ
อืม
ขายรังขายอะไร มันก็สร้างรายได้ครับเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยพวกนี้ไม่มีงานทำนี่วะ แล้วก็ไปนู่นก็ไปนี่วะ
<clears throat>
ไม่ใช่นะครับ หาอยู่หากินเหมือนกันครับ
ขยันหาขายก็พอได้ใช้อยู่ครับ
โอ้โห ปีที่แล้วพันพ้นเลยเป็นหมื่นเนาะ
อืม
เดือนเป็นหมื่นน่ะเอ้า
จากการขายผึ้งอย่างเดียวเนาะ
จากการขายผึ้งอย่างเดียวอ่ะเป็นหมื่น แต่ถามว่าถ้า โรงงานอ่ะ วันละสามร้อยไม่ได้ถึงเงินนะครับ
อืม
ผมผมใช้เวลาแค่ ปะครึ่งวันนะ
อืม
แต่ประมาณสี่โมงเช้าเนาะ ประมาณสี่โมงเช้าถึงบ่ายสาม
โอ้ แต่มันก็ไม่ได้หาแต่ทุกวันหรอกครับ <chuckles>
ใช่บางวันฟุกก็ได้เป็นพันก็มี
เออ บางวันไม่ได้ก็ไม่ได้
บางวันไม่ได้จักบาทก็มีแต่ถัวเอาครับถัวเอา
<chuckles> อืม มันก็เหนื่อยคือกัน แต่มันสนุกครับ คนชอบเนาะ คนไม่ชอบก็คือสิทรมานไป แต่พวกผมชอบก็ ก็สนุกไปนะ ร้อนก็ ร้อนก็สนุกอะ อืม
เมื่อวันกินเขาทีเดียว
อืม ไม่ค่อยชอบห้องแอร์ห้องไอเขาหรอกผม ชอบร้อนๆแดดๆ
คือกันครับ ใครชวนไปเที่ยวห้องเที่ยวห้างเนี่ยโอ้เครียดเด้อ ไปหาไปป่าเถอะไปหากินนู่นกินนี่ไปอยู่
<laughs> อืม จริง <chuckles>
นิสัยเป็นอย่างนี้ครับ
คนเราชอบต่างกันเนาะ
มาทำด้วยกัน
ครับ <chuckles>
ครับก็ได้เวลาครับผมสามทุ่ม คุยกันเรื่องอดีตครับ <laughs> คุยเพลินไปหน่อยครับคุยเรื่องหาอยู่หากินตอนสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ
คุยเพลินไปหน่อย
อุดมสมบูรณ์กว่านี้เยอะว่ะ
อืม
คุยไปเรื่อยไปสนุกสนานกันไปครับ ที่แรกว่าจะไปยามสองทุ่ม
อ่า <chuckles>
คุยไปคุยมาตอกนุ่นเลยครับ สามทุ่มเป๊ะครับผม ไปไปยามรอบ รอบแรกและรอบเดียวของคืนนี้ครับผม
ครับ
ครับไปไปกันเลยครับ ครับ นี่มีรอยตีครับผม แต่ว่าไม่ติดครับ อ๋อ แล้วใส่เหยื่อไหมครับ เหยื่อจิงหรีดครับ เหยื่อเขียดหมดครับ นี่ก็หมดอีกแล้วครับผม ไม่ติดอีกแล้วครับ เอ๊ะ เปลี่ยนเหยื่อครับ โอ้ไม่ใช่เปลี่ยนเหยื่อเสียบเหยื่อ <laughs> ครับยามมาก็ไก่ที่มดเบ็ดแล้วครับผม ยี่สิบคัน มีปลาจากตัวเลยครับแต่ว่ามีรอยตีอยู่สองสามคันครับ นี่ก็อยู่เหมือนเดิมครับเขียด ดีผมใส่เหยื่อเขียดไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเหยื่อเท่าไรครับ แต่พานผลรู้สึกว่าจะเกือบถูกหลังครับ แมงกีซ้อนตายเนาะใส่จมเนาะ ปลาหมอปลาสารพัดกินครับ ไม่เหมือนของผม ของผมถ้าไม่มีปลากินก็ตั้งอยู่งี้แหละครับ เช้าไม่ใช่จะได้เอาเขียดไปทอดนี่ <laughs> เอา โอ้ยคันนี้ดึงคันโกงเลยครับ ไม่รู้จะมีตัวอยู่ไหม แหมมิด ลุ้นกันพร้อมกันครับอุ้ยแต่ว่ามันนิ่งเปี้ยนี่นะผมกลัวแต่จะไม่มีตัวนี่นะ เอ้า ผมว่าเป็นปลาไหลกินเลยครับ มันดึงลงไปดึงขึ้นมาจากใต้น้ำไหม โอ้ <laughs> ไม่มีตัวครับ คันเบ็ดหอยโครูอยู่ครับ ปลาไหลนี่ เดี๋ยวผมจะลองใส่จมดูครับคันนี้ จักรีดจมครับ ลองดู ผลสรุปครับ ได้ตั้งแต่หัวค่ำครับ <laughs> แต่แต่หัวค่ำตัวเดียวครับ รอบมายามนี่เงียบครับผม โอ้ยามคนละฝั่งครับผ่านผลนู่นผ่านผลครับนั่งอยู่นู่น
ตอนตอนเช้าครับ
เรารุ่นตอนเช้าเนาะ พอได้รุ่นอยู่ครับ ก็ของผมก็ ตีเขียดไป ประมาณสามสี่คันครับผม แต่ว่าเขียดมดผมเอาจักรีดใส่แทนครับ มันจะคือไม่คือเราดูเช้าครับ ครับผมก็ยามเสร็จแล้วครับได้ตัวเดียวครับตั้งแต่หัวค่ำครับแต่ตัวงามกันครับ พันผลว่าได้ตัวหนึ่งครับตัวพอๆกันก็ของผมนะครับ
รุ่นเดียวกันละ
รุ่นเดียวกันเนาะ
อืม
ก็ไปดูใน ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
ครับ
แต่ผมน่าจะได้กลับก่อนเนาะเพราะว่าพันผลน่าจะเหลืออีก
ครับครับผม
หลายครับผมอีกยาวไกลครับเพราะว่าผมเสร็จแล้วอย่าเขียดผมเดินดูเฉยๆเนาะ แต่ว่าพันผลนี่ต้อง
ยกดูทุกหลัง
ยกดูทุกหลังครับมันเลยทำให้เสียเวลาครับผม ไม่ยกดูก็เหยื่อกับมืด <laughs> เช้าจะไม่ได้รุ่นครับ
ครับ
โอเคอันผมกลับก่อนครับผม
เออบ้านไกลด้า
บ้านไกลได้ครับ ผ่านผลสองกิโลครับผมสิบกว่ากิโลครับ ไป กลับบ้านครับไปนอนกันพรุ่งนี้เจอกันครับผม ครับสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็ มายามเบ็ดมากู้เบ็ดครับผม เอาวิ่งไปไหนเนาะ <laughs> หมาครับวิ่งผ่าน ก็พันผลว่า มาถึงก่อนผมแล้วแหละ ว่าได้ตัวหนึ่งครับตัวอย่างใหญ่เลยว่ะเดี๋ยวไปรุ่นครับว่าของพันผลใหญ่แค่ไหนผมยังไม่ได้ยามดอก ไปดูของพันผลก่อนครับ ครับผม พันผลว่าได้ตัวหนึ่งอย่างใหญ่ครับระวังคันหักเด้อผมกลัวมันจะดิ้นคันหักน่ะ
นี่
นี่โอ
โอ้
้
ย
จะตำน้ำพริกกับนัวอยู่สำนีน่ะ ปักไว้คืนครับกินลึกครับผม
โอ้แต่ครับ
เดี๋ยวขากลับก็จะมาเอาเนาะ
คันเล็กๆเลยดิ
คันแรกๆเลยนี่คัน
อ่ะอ่ะดู
คันที่สามได้ตัวละไปไปดูกันครับผมเดี๋ยวผมจะข้ามไปดูของผมฝั่งนู้น แต่มองไปเขียดคือคางสีขาวๆ <laughs> ไปครับไปลุ้นกันครับ คันนี้มีรอยดึงครับ พอฟัง แต่ว่าไม่ติดครับเห็นตัวเบ็ดอยู่ โอ้รอยมันพันครับ แต่ไม่ดูครับผม เก็บครับ รูปนี้ครับคันสุดท้ายครับผม ตอนนี้ ปลาขึ้นดีดีครับ แต่ว่าไม่มีตัวปลากินครับผม โอ้รอยตีอยู่คันหนึ่งสองคันนี่แหละ แต่ว่าไม่มีตัวครับ เดี๋ยวไปดุนท่อนต่อไปครับผม ท่อนนี้แห้วครับ ครับมารุ่น ท่อนที่สองกันครับผม สองคันแรก ไม่มีตัวครับ คันหนึ่งคันหนึ่งแต่คันนู้นรอยตีอยู่ครับ แต่ว่า เหยื่อหายครับ ไม่มีตัวครับ วันนี้ยี่แห้วไหมเนาะตอนเช้านี่ เดี๋ยวไปรุ่นกันครับ ครับ <coughs> คันนี้มีรุ่นครับผม ถึง ออกมายังมองไม่เห็นหรอกตัว ดึงกันขั้นโค้งครับผม มีป่าไหมนี่คือนิ่งแท้ โอ้ ไหนล่ะ โอ้เห็นตัวเบ็ดแล้วครับดึงไปพันครับผม ไม่มีป่าทำ ดูดึงคันผมจนโกง โอ้ แห้วครับรุดครับ โอ้น่าเสียดายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปครับ ครับก็ย้ำมาพอสมควรแล้วครับกินแห้วร้อยมานิดๆแล้วครับ <laughs> โอ้สุดยอดครับวันนี้ มาใส่แถวนี้ตอนเช้าไม่ได้แจ็คทีครับผม มารุ่นนี้ประมาณหกเจ็ดคันสุดท้ายครับ ว่าจะ รอดแห้วไหม แต่ผมว่าไม่น่ารอดนะ จาก <coughs> ประสบการณ์ที่เคยใส่มาตอนเช้า <laughs> แม้เมื่อคืนอย่างคือเว้ย เมื่อวานตอนหัวค่ำ ใส่เสร็จปุ๊บ กินปั๊บ มาตอนเช้า มันคืนยามก็ไม่กิน เช้ามากก็ กูยังที่เสร็จละเงียบคือเขา มาเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ ว่าจะรอดแห้วหรือไม่ มาขั้นแรกก็โอ้โหดูมันออกจากเบ็ดผมเลย แต่ว่ารอยมันตีขึ้นแล้วครับ ไม่มี อะไรแล้วครับมีแต่ตัวเบ็ดครับ รอดยากเด้แหววันนี้ <laughs> ตอนเช้า เป็นอย่างนี้ตลอดเลยกันนี่ แม้เมื่อคืนต่อกิน วายดีใจมืดแล้วเนาะตอนหัวค่ำเนาะ
เนาะ ลอยกันดีใจได้
ลอยกันดีใจแต่หัวค่ำเลยเว้ย
ครับ
ไปเก็บครับ เป็นไงครับเซียนไงครับพาน
พอได้ต้มหมกปลาครับ
พอให้ตัวหมอป้าเนาะ
สองตัว
ส่วนผมก็ นักรบย่อมมีบาดแผลครับผม
อืมก็เด็กตัวนี้เวลา
โอ้ยบาดตอนเช้าครับ บาดแผลตอนเช้ารู้สึกว่าบาดแผลตอนเช้าตรงนี้มันรู้สึกว่าจะแบบ
เชกันเลย
จะจะกันเหลือเกินครับบาดแผลสองข้างเลยครับตรงนี้ บาดแผลลึกครับ นักรบ บาดแผลลึกเหลือเกินตอนเช้า เออ
รอบหน้า
ไว้รอบหน้าเนาะ ครับสรุปผลงานตอนเช้าครับ บาดแผลผมมาอีกแล้วครับ เชิงชะกันหน่อยนึงครับ แต่เมื่อคืนก็ได้เออหัวค่ำเนาะหัวค่ำผมก็ได้ตัวหนึ่งงามอยู่ดอกเกือบครึ่งโลนู่นแหละ
อืม
คิดว่า
นะสุดยอดนะครึ่งโลเลย
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ถือว่า แผลก็ไม่ลึกเท่าไรครับแต่ว่าตอนเช้าเชิงจะลึกครับ
เขาขวดน้ำได้ไหม
โอ้แต่ซ้ำขวดน้ำก็เป็นโลแล้วครับนั่น
เอาเนี่ย
<laughs>
ผมก็ไม่ได้เห็นชัดไปดูเดี๋ยวไปดูอีกทีนี่นี่กบพาลุยเนอะ
เนี่ย ครับผม มันก็ถ่ายไปชัดแล้วครับเพราะว่าตอนกินมัน
เอาเนี่ย
ตอนคืนไง ก็น่าจะเห็นอยู่แต่ว่าจะ
อ๋อ เขาเรียกว่าเคาะกะลาเคาะเคาะไม้กะลาดีใจ
<laughs> โอ้สุดยอดเลย
กินตามตูดเลยเนาะ
กินเม
เออคิดว่าคักกันเด้อวะเนี่ย
คิดว่าคักแล้วเด้อวันนี้วัน
ที่ไหนได้อะไรเนี่ย
ที่ไหนได้ ตั้งแต่สามทุ่ม
ยันสว่าง
ยัน สว่าง
อืม
เงียบกริบ มีดึงอยู่ดอกจักสองคำคันนี่แหละไอ้ตีกินอยู่
ของผมก็เหมือนกันครับเหยียบแมงซ่อนไม่เข้าทาครับวันนี้กับผมได้สองเต็มหน่อยๆเนาะ <laughs> ไม่เข้าทาแหบเปียกดีเหมือนกันวันนั้นมาคือคันแต่วันนี้ไม่คือครับผมครับ
นั่นเดี๋ยวมันโลให้ยามเนี่ยเขาเรียกว่ายามโลให้ยาม
<laughs> เดี๋ยวเอาอีกไม่เคล็ดดอก
อืม
เนาะเจอกันในคลิปหน้าแหละ
ครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม ผ่านผลครับผมในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ นะครับพี่น้อง ผมเห็นรูปปลาไหลครับก็เลยใส่ไว้นึกว่าจะจะแห้วครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าจะแห้วไหมตอนเช้าครับ ผม เอาเขียดใส่เนาะผมเห็นรูปปลาไหล ผมก็เลยเอาเขียดใส่ เอาเขียดใส่ดูครับ ว่าเป็นยังไงวะ ไปแป๊บเดียวครับผม ไปแป๊บเดียวครับนี่ดึงดึงคันของผมจมเลยครับนี่ มิดด้ามเลยครับ อ๋อเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม ครับไปรุ่นกันเลยครับผม ดึงคัน จมเลยครับ
มึงใส่เมื่อเช้านี่
ใส่ไปเช้านี่ครับ
อ๋อเมื่อกี้นี่เลยตอนเองมากู้อืม
ใส่เมื่อกี้ตอนที่กูเบ็ดครับ
เอาละผมว่าหลอดรูดเออหลอดเหี่ยวแล้วล่ะ
หลอดแห้วไหม เหม็นไหมน่ะ โอ
เฮ้ย้
น่าจะแห้วเหมือนเดิมครับ
โอ้ยดึง
แห้วเหมือนเดิมครับโอ้
เฮ้ยตัวน้อยกินเขียดบ่ได้
ย
อื
ครับ กินเขียดขึ้นไปครึ่งตัวครับ
ม อืม เดี๋ยวค่อยมาซ้ำมัน
มาสับครับ แห้วเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
แห้วเหมือนเดิม โอเค ไปกลับบ้านแห้วเหมือนเดิม
คน คนจะเหี้ยวปลาไหลก็ช่วยไม่ได้